สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต <laughs> อัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานและการเงินของคุณนะคะ เดี๋ยวขออาจารย์เคลียร์ไพ่ก่อน <coughs> ในเดือนมีนา ดูเป็น guideline ดูเป็นบันเทิง ดูเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดูนะจ๊ะ มากันที่ราศีตุล ตุลนะจ๊ะ ดูงานดูเงินดูชีวิตโดยรวมๆของคุณกันก่อน แล้วเราก็จะไปดูของเรื่องของความรักกัน อาจารย์แก้ไขในเรื่องของไมค์แล้วไม่ได้เป็นที่ไมค์น่าจะเป็นที่ กล้องกล้องมันน่าจะเสียละค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เปลี่ยนให้แล้วนะ น่าจะชัดเจนมากขึ้น น่าจะแจ่มแจ๋วมากขึ้น โอเคไหมอ่ะ <coughs> ตุล ตุลมาดูกันว่าหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนานี้นะคะ การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไร เป็น energy หลักโอ้งานดีนี่นะ กำลังทำงานอะไรใหม่ๆกำลังเริ่มกำลังทำงานอะไรใหม่ๆคะ ปัญหามีอุปสรรคก็มากคู่แข่งก็เยอะนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ อืมชอบทักว้าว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  ทำอะไรเพื่อคนที่คุณรักคะ การเริ่มต้นใหม่มาถึงสองใบหนึ่ง หนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าเอาแค่ห้าไม้เท้า <coughs> ก็ไพ่ดาบขึ้นมาเยอะอยู่เนาะอ่ะมาในไพ่ใบแรกของคุณค่ะ ต้นหนึ่งถึงสามสิบเอ็ด นะคะมีนานี้ไพ่ใบแรกไพ่หมายเลขหนึ่งไพ่ของการเริ่มต้น ไพ่ของการเริ่มต้นหมายถึงการเริ่มต้นกิจกรรมอะไรใหม่ๆมีเรื่องท้าทายความสามารถเข้ามาอีกครั้งหนึ่งไม่ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญอย่างไรคุณก็จะมีกำลังใจในการที่จะ ในการที่จะทำในสิ่งนั้นๆถ้าคุณแก้ปัญหาชีวิตส่วนตัวได้ก็ติดปีกบินปัญหาส่วนตัวชีวิตอาจจะมีอยู่บ้างนะคะการเริ่มต้นข่าวดี ถ้าคุณไปสอบแข่งขันอะไรก็ตามคู่แข่งเยอะมีความรู้มีความสามารถไปถึงไปถึงหาแรงบันดาลใจทำให้ไฟลุกโชนไพ่ใบนี้เป็นไพ่ไฟทำให้ไฟมันลุกโชนพร้อมจะก้าวหน้าด้วยความกระฉับกระเฉงแม้สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีนักต่อให้ใครเข้ามา ปิดกั้นต่อให้ใครเข้ามาอะไรกับคุณก็ตามคุณจะฝ่าฟันไปให้ได้ นะคะชีวิตนับหนึ่งได้เสมอหนึ่งสองสามสี่ห้าพรุ่งนี้นับใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าเพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลถ้ามีปัญหาอะไรก็จะแก้ไขได้ปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหากวนหัวใจอะไรอย่างนั้นอ่าทิศทางในการเงินก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินมีกิจกรรมใหม่ๆมีกิจการใหม่ๆที่นำรายได้มาให้ นะคะยังไงก็ตามเงินเงินเงินก็ยังดีอยู่วางแผนกับการใช้เงินอาจจะมีโชคมีลาภมาให้คุณได้ชื่นหัวใจโชคกับเด็กไปหาโชคกับเด็กค่ะคนที่คุณรักหรือเด็กเอออารมณ์นั้นนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ save save เงินแหละคุณเป็นคนประหยัดนะตุลประหยัดมัธยัสถ์กับการใช้จ่ายมากๆเลยเหมือนกัน ใจของคุณมีความกังวลอยู่บ้างไม่ใช่ว่าไม่มีมีความกังวลใจ อาจจะกังวลในรูปแบบต่างๆ กังวลงานกังวลเงิน แต่มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี Ace of Swords การเริ่มต้นอย่างแบบ คืออย่าละล้าละลังค่ะ ไปเลยการตัดสินใจอะไรก็ตาม ตัดสินใจแล้วลงมือทำตัดสินใจแล้วลุย เขาเรียกว่าลุยนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมี มีอะไรเข้ามาทำให้คุณต้องเครียดเครียดนิดหน่อย ระวังความขัดแย้งกับคนรอบข้าง ขัดแย้งกับครอบครัวคนที่คุณรัก แค่รู้สึกแค่รู้สึกถึงความขัดแย้ง ในใจลึกๆก็มีความกังวลใจอยู่เยอะเหมือนกันแหละ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกทำอะไรไปก็ถ้าคุณทำอะไรไปก็คือทำอะไรเพื่อคนที่คุณรัก เพื่อคนที่คุณรักนะคะ การตัดสินใจทำอะไรไป การตัดสินใจแก้ปัญหาอะไรไป มันค่อนข้างต้องใจแข็งใจเด็ดเดี่ยวใจมุ่งมั่น คุณจะดำเนินไปได้ดีในการตั้งหลักในการตัดสินใจการประเมินดูสถานการณ์ต่างๆที่คุณรับอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลเกินเหตุนะคะ หรือไม่ก็อาจจะตัดสินใจเรื่องค่าใช้จ่ายยาก ไม่อยากจ่ายแต่ก็จะจ่ายต้องจ่ายอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ อารมณ์ของคุณน่ะมันช่วงนี้ดูเรื่องเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างหงุดหงิดมีความไม่เห็นด้วยมีความ มีความขัดแย้งอาจจะรู้สึกไม่พอใจใคร มีความโมโหอยู่บ้าง แต่ก็ก็ไม่ได้มากอะไร พอจะจัดการกับความรู้สึก พอจะจัดการกับตัวคุณเองได้ดีทีเดียวนะคะ ไพ่ของความช่วยเหลือคุณเป็นคนใจบุญเนาะบางคนชอบไหว้พระชอบสวดมนต์ใจบุญสุนทาน มีคนมาขอความช่วยเหลือหรือคุณจะได้ความช่วยเหลือโดยที่ไม่ต้องร้องขอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดี อะไรที่คุณมีความช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น คนอื่นก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเช่นเดียวกันนะคะ โอเคไหมไพ่ห้าไม้เท้าก็ยังแค่รู้สึกถึงการ ยังไม่ได้ตัดสินใจอ่ะ บางทีละล้าละลังต่อการตัดสินใจไม่ไม่ใจคอไม่เด็ดเดี่ยวอ่ะเออเรียกว่าใจคอไม่เด็ดเดี่ยว ละล้าละลังอยู่นั่นแหละลุยเลยค่ะลุยเลยนะจ๊ะอยู่กับคนเยอะๆก็รู้สึกถึงความระส่ำระสายความขัดแย้งเป็นธรรมดา เพราะถ้าคุณอยู่กับคนหมู่มาก อีกอย่างหนึ่งทั้งภาระหน้าที่การงาน ภาระหน้าที่รับผิดชอบเออก็อาจจะไม่ค่อยได้ เหมือนคนรอบข้างไม่ค่อยความร่วมมือสักเท่าไหร่ก็มีโมโหบ้างแหละ แต่บางทีก็ตัดทิ้งไปเหมือนกันเรื่องราวที่ทำให้คุณจิตใจไม่มั่นคงหรือโมโหเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะจ๊ะเรื่องของความรักอืมเรื่องของความรัก คุณมีใครมาจีบไหม หรือว่าคุณรักใครอยู่ที่เป็นเด็กกว่า มีความรักให้อยู่ตรงนี้ค่ะ ความรักของคุณเนี่ย บางทีคุณละทิ้งจากเรื่องราวเก่าๆ พยายามโฟกัสงานเงินชีวิต อืม ปากท้อง ความรักเนี่ยก็รักอยู่แหละ รักใครบางคนแต่รักแล้วก็ไม่ได้แสดงออกก็ได้ หรือรักเขาแบบนั้นนะรักเขาไว้ในใจรักเขาก็ไม่ได้บอกเขาหรอก อารมณ์ประมาณก็รักแต่ก็ไม่ได้บอก หรือคุณอาจจะได้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกับคนที่คุณรักก็ได้ หรือคนที่คุณรักกับคุณก็มีปัญหากันอยู่เนืองๆ ปัญหาเล็กๆน้อยๆยันปัญหาใหญ่โต อารมณ์ประมาณนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาที่คุณสามารถแก้ไขได้เหมือนกันนะ ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่หรอกแต่ใจของคุณนั่นแหละระวังไว้ อืม อ่ะ คนโสดค่ะตุลคนโสดจะมีคนเข้ามาไหมคะ มีความสุขอยู่กับครอบครัวค่ะ บางคนรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้อง แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระทำบุญใช่ คนโสดไม่สนเรื่องของ ไม่ได้สนเรื่องของคนรักสนกับครอบครัวที่มีความสุข เออ คุณอาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบ ดูแลคนในครอบครัวชอบธรรมะ บางคนเล่นพระ บางคน บางคนอาจจะเป็นคนใจธรรมะอ่ะ เออ ใจ ใจค่อนข้างไปทางศาสนา เออ ช่วงนี้ไม่เอาอ่ะเด็ก มองถึงใครจะเข้ามาไหม อืม ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ คุณไม่เอาความรักเลยคนโสด มองถึงว่าชีวิตฉันมีความสุขกับครอบครัว ครอบครัวหนุนนำชีวิตฉันก็ดีอยู่แล้ว ฉันก็ไม่อยากได้ความรักที่มันมาเกาะกินหัวใจและทำให้ทุกข์หรือเปล่า เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนเซนซิทีฟสูง อ่ะ ไปกันที่เรื่องราวของรัก สถานะไม่ชัดเจนค่ะ จะชัดเจนขึ้นไหม อืม มันยังไม่ชัดเจนอ่ะสิ ใครบางคนในที่นี้มีคนสองคนไว้ในมือ ไปไปกับกับไปไปกับกับสร้างความเครียดสร้างความกดดัน ใครบางคนแทงข้างหลังคุณอยู่หรือเปล่า บอกว่าคุยกับเราคนเดียวหรือใครบางคนขายฝันให้เราอยู่ เป็นลักษณะของการขายฝัน ลักษณะของคนที่แบบพูดจาหล่อเลี้ยงดึงเราไว้ให้อยู่ในความสัมพันธ์ พูดจาหลอกล่อ คุณอาจจะไปโดนคนเขาล่อหลอก ล่อหลอก เออ หลอกล่อได้ทั้งนั้นนะจ๊ะ ไม่ชัดเจนค่ะ ยังไม่ชัดเจน แต่ก็มีความฝันร่วมกันแบบมีความสุข ทุกบ้างเจ็บบ้างตามอัตภาพ รักสามเศร้าล่ะ ประเด็นรักสามเศร้ารักซ้อน ชีวิตรักสามเศร้าจะเป็นยังไง The Death อืม รักซ้อน รัก รักแท้ดู รักแท้ดูแลไม่ได้ รักสามเศร้า ถ้าเป็นรักสามเศร้า เราคิดว่าเราจะชนะใจคนของเราได้ไหม ไม่ได้ ใครบางคนในที่นี้ไม่ ไม่คุณหรือกับเขาคนนั้นก็ตาม เป็นความสัมพันธ์ที่มีใครสักคนอยู่ในใจ เออ ก็ยังซ้อนต่อไปค่ะ ซ้อนเป็นรักซ้อนที่เติมเต็มความสุขแล้วกัน เติมเต็มแค่ความสุข ช่วงเวลาสั้นๆ สุขบ้างทุกข์บ้าง แต่ถ้าเป็นรักซ้อนไม่ได้มองถึงความสุขที่ดีได้ แต่เติมเต็มกันได้ในบางสิ่งที่ขาดหายไป อะไรที่คุณขาดหาย ขอไพ่แนะนำให้ตุลค่ะ The World ค่ะ ตุล The World ช่วงนี้งานดีนะ เงินเข้ามาดีนะ มีเงินเข้ามาไม่ขาดมือเลยนะ ช่วงเนี้ย นิ่งๆเข้าไว้ อ่าไพ่แนะนำบอกว่าอะไร ชีวิตมีขึ้นมีลง มีได้มีเสีย มีกำไรมีขาดทุน หรือบางวันคนก็เยอะ บางวันคนก็น้อย การขายของถ้าคุณขายของ หรือเป็นเจ้าของกิจการก็มีความเบื่อหน่ายเซ็งเป็ดเซ็งเป็ด เครียดเครียดอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ได้มาเรื่อยๆนะ ช่วงนี้เงินน่ะ จริงๆคุณมีตังค์อยู่นะ มีความร่ำรวย มีความมั่นคงอยู่เงียบๆไม่บอกใคร มีตังค์ไม่บอกใครเดี๋ยวคนมายืม มีตังค์ไม่ให้ใครเดี๋ยวคนมาเอาไปหมด <coughs> นั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องดูแลดูแลเด็กอยู่นะจ๊ะ เด็กบุตรหลานบริวารลูกหลานลูกเต้า ความเครียด อ่ะ ไพ่แนะนำว่าอะไร ชีวิตมีขึ้นมีลงมีสุขมีทุกข์ค่ะ ตามปะปนกันไป เพราะฉะนั้นก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด พยายามปรับอารมณ์ปรับความรู้สึกหน่อย เรื่องของอารมณ์รู้สึกว่าอาจจะบางคนอายุเยอะอาจจะมีวัยทอง หรือว่ารู้สึกถึงความหงุดหงิดในช่วงนี้มากๆ นั่นแหละ พยายามบิ้วอารมณ์ แล้วก็พยายามจะไอ้นี่ความรู้สึกหน่อย เอ่อ protect ความรู้สึกตัวเองนิดนึง ถ้าความรู้สึกตรงไหนมันไม่ดีก็เดินเดินออกมา โอเคไหมจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ